จันทร์นะครับแล้วก็ประชุมเพลิง สำหรับลูกหลานญาติพี่น้องนะครับที่จะถ่ายภาพ ด้านหน้าเมรุนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับหลังจากที่ท่านผู้มีเกียรติได้วางดอกไม้จันทร์เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับก็ขอยุติการ ใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ อาเชิญท่านอบต อ่า ทางเจ้าภาพก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตั้งแจกพรุ่งนี้นะครับตั้งแจกมือเด้อพี่น้องเอ้ย ตั้งแจกมือครับตั้งแจกมือ ญาติพี่น้องบ่ได้เงินมอแต่เก็บเงินอยู่ ครับอันนี้ก็ทางแม่ย่าเพิ่นเนาะฝากย้ำมา ญาติพี่น้องบ่ได้เงินครับตั้งแจกมือ ครับผมขอบคุณครับ